สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึกวิธีการใส่เกียร์ต่อเนื่องนะครับ จากเกียร์หนึ่งเป็นเกียร์สองนะครับ มาดูว่าเราจะฝึกกันยังไงนะครับอ่ะทีนี้ เริ่มต้นเลยก็คือใส่เกียร์หนึ่งเลยนะครับ ปล่อยคลัตช์มาเรื่อยๆนะครับ อ่าให้รถไหลนะครับ ถ้ารถมีแรงนะครับ หรือแรงฉุดดี เราสามารถเหยียบคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์ สองต่อได้เลยในขณะที่ใส่เกียร์หนึ่งแล้ววิ่งประมาณสัก สามถึงสี่ เมตรนะ ก็สามารถ เปลี่ยนเกียร์เป็นสองได้เลย แล้วก็ปล่อยคลัตช์อย่างเดียว ควบคุมโดยการใช้คลัตช์อย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้ารถไม่มีแรงหรือแรงค่อนข้างน้อย แรงฉุดไม่ดี อันนี้ก็ต้องมีการเหยียบคันเร่งช่วยบ้างนะ ให้ความเร็วอยู่ประมาณสักสิบเกือบจะยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ค่อยเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง จะทำให้รถเราสามารถจะไหลลื่นได้ดีนะครับ ไม่ค่อยกระตุกนะครับ โอเค อ่ะไป ครับ อ่าวิธีการฝึกก็แบบนี้นะ ออกตัวสักระยะหนึ่งเราก็หยุดก่อน เราก็เอาใหม่ใส่เกียร์หนึ่งนะครับ ปล่อยคลัตช์มา โอเคอ่าไป แล้วก็เปลี่ยนเกียร์สอง ปล่อยคลัตช์มา อ่าแบบนี้นะ ให้เราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ให้มันเริ่มชินนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มออกตัวได้ดี เริ่มหยุดได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกใหม่เนี่ย เราจะต้องฝึกเรื่องแบบนี้ด้วยก็คือการหยุดและการออกตัวให้ชินนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังฝึกวิธีการออกตัวนะครับ ให้ต่อเนื่องไปเป็นเกียร์สองนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ อ่าไปอ่าเกียร์หนึ่ง ปล่อยคลัตช์มา ค่อยๆปล่อยมานะครับ โอเคอ่าไปใส่เกียร์สอง ปล่อยคลัตช์มา เห็นไหมเริ่มไหลแล้วครับ เริ่มเร็ว นะครับ ซึ่งคันนี้ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งเลย นะครับ มันสามารถไหลลื่นได้ดี แล้วก็มีแรงฉุดที่ดีนะครับ อย่าลืมนะ คันที่ไม่ค่อยมีแรงก็ เหยียบคันเร่งช่วยด้วยเบาๆนะครับ ความเร็วไม่ต้องเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยู่ประมาณ สิบ ก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ อ่ะหยุด ไปต่อใส่หนึ่ง อ่ะปล่อยคลัตช์มา ใส่สอง ไปต่อแบบนี้นะครับ อันนี้คือหนึ่งแล้วก็เกียร์สองต่อเนื่องนะ ให้ทำแบบนี้นะครับ อ่ะอีกทีนึง อ่ะเราจะหยุดก่อน อ่ะหยุด เกียร์หนึ่ง ปล่อยคลัตช์มา อ่าโอเค เหยียบคลัตช์ลงใส่เกียร์สอง อ่าปล่อยคลัตช์มาให้หมดเลยนะครับ ให้มันไหลต่อเนื่องนะครับ โอเค อ่าปาเลี้ยว อ่าหยุด ใส่เกียร์หนึ่งใหม่ ปล่อยคลัตช์มา โอเค ใส่เกียร์สอง ปล่อยคลัตช์มา อ่าเริ่มไหลแล้วครับแบบนี้ครับ อ่าแล้วเราก็หยุดอีกนะครับอ่าหยุด ใส่เกียร์หนึ่ง ปล่อยคลัตช์มา อ่ารถไหลไปใส่สอง ปล่อยคลัตช์มานะครับคันนี้คลัตช์อย่างเดียวเลยนะครับสะดวกง่ายเลยนะครับรถใหม่ๆแรงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะละนะครับเราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เลยนะครับแต่รถเก่าหน่อยหรือว่าอาจจะเป็นเก๋งเก๋งเนี่ยหนึ่งพันสองนะครับแรงน้อยก็อาจจะมีการเหยียบคันเร่งช่วยด้วยเบาๆนะครับไม่ต้องกระตุกแรงนะอ่าหยุด โอเคอ่ะทีนี้ไปฝึกกันดูนะครับวิธีการใช้เกียร์หนึ่งไปหาเกียร์สองก็คือการใส่เกียร์ต่อเนื่องนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ฝึกอย่างเงี้ยมันจะตื่นเต้น ฝึกให้ชินก่อนนะครับแล้วค่อยไปถนนใหญ่หรือถนนหลักถ้าอยู่ๆเราออกไปเลยโดยที่ไม่ฝึกเลยพอออกตัวตื่นเต้นครับโดยเฉพาะไฟแดงตื่นเต้นรถดับแน่นอนครับเพราะฉะนั้นฝึกให้เก่งก่อนแล้วค่อยไปนะไม่ใช่ว่าออกตัวทีเดียวไปเลยอันนี้ไม่เอานะครับฝึกให้ชินออกตัวใส่เกียร์สองต่อเนื่องแล้วก็หยุดแล้วก็ออกตัวใหม่เป็นแบบนี้วนไปเรื่อยให้มั่นใจว่าเราทำเป็นแล้วนะครับแล้วก็ค่อยฝึกในขั้นตอนต่อไปครับสวัสดีครับเอาลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับมือใหม่ที่ฟังกำลังขับอยู่นะครับ